ไปเมื่อวานอะ ขอไปที่เกมหรือไม่ก็ชั้นที่สองแหละ เฮ้ยเจอเครื่องแล้ว ปั่นกันเลย มาเป้าหมายของเราคือเจอฟักทองนะ ถ้าไม่เจอล่ะก็คลิปจบเลย
ก็ต้องก็ไม่ถ้าไม่เจอก็ต้องถึง10ชั้น
ถ้าไม่เจอก็ถือ10ชั้นแบบภายใน15นาที คือต้องตัดคลิปไปเรื่อยๆอะ ถ้าครบ1นาทีเมื่อไหร่คือตัดคลิปเลยนะ เลยฟักทอง อ๋อ ใกล้1นาทีแล้วใกล้1นาทีแล้ว
บ๊อบปี้อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จะเอาไปล่อ
โอเค
กินอะ
ชั้นที่3ก็มี ก็เลือกอันนี้
Not made the ติไฟมีอะไรวะ
ตอนนี้เราก็เสียป๊อปปี้ตัวถ่วงของเราไป15นาทีมา ขอทำยาวๆเลยนะไม่ตัดคลิปแล้ว ครบ15นาทีเมื่อ ครบ10มาครบ5นาทีหรือไม่ก็10นาทีคือหยุดเลยนะ
อายุ
เฮ้ย เม็ดคิดอีกแล้ว
เจอเมดเจอเมดเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยเจอพันแผลด้วย
เฮ้ยเอาไอ้ควายนี่
เอา ฆ่าตัวเองตายดีกว่า แล้วอะไรอ่ะไม่หยิบเอง น้องฟักทองของเราก็ยังปั่นดีเหมือนเดิม ส่วนกูเหรอยังไม่เจอเครื่องเลย
อื้อหือ
ไม่ทำอะไรเลยเดินเฉยๆ
อ๋อภาพยังไม่ได้หยุดคลิปเลยนะ
รวยอ่ะ ก็ทำไมอ่ะ ไม่อยากหยุดคลิป เฮ้ยมีคนแตกไปแล้วเหรอ
ไม่แตก
แตกตามป๊อปปี้ไปเหรอ
เหลือ7 คนเองนะ
ใครอยากแอดชื่อก็แอดมาเลย หวังว่าน้องฟักทองของเรายังคงอยู่นะ มาเร็วมาเร็วอุ้ยน้องฟักทองยังอยู่ โรเจอร์ก็ยังอยู่ โอเคเหลือแค่นี้
แค่นี้
ไหนดูสิ เลือกอันเนี้ย เปิด เปิด จะออก จะออก เปิดจะออก สิ้นแพนชีนี่ โอ้ชั้นนี้ไม่มีน้องฟักทองอ่ะ งั้นเล่นให้ถึงชั้นที่10ก็ได้ ถ้าถึงชั้นที่10ปุ๊บ ตายปั๊บ แต่เราไม่ตายหรอกเพราะดูกุดดี้แผงโคตรเยอะ ไม่เยอะเลย เฮ้ย เหนื่อยของมากเลยเฮ้ยเกนี่หว่า เฮ้ย ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น อ่ะ ไม่มีคนปั่นอยู่งั้นปั่นเองก็ได้ เครื่องนี้ง่ายสุดแล้ว แค่เมื่อยมือไปหน่อย อะไร อีกะโลก What the fuck โอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรทั้งนั้น อ่านอะไรอยู่อ่านได้ด้วยไหม อ๋อ อ่านช็อกโกแลตอยู่ เครื่องสุดท้ายของนั้นไง อยู่ใกล้ลิฟต์ด้วย เราให้คนที่ปั่นดีปั่น
แต่นี่คือปั่น ถึง 3 เครื่อง
โอเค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  เออ ลืมบอกไปยัตต้าคือแขกรับเชิญ นี่ ระหว่างรอรีบเปิดมาเต้นระบำกับยับต้าดีกว่า
เขาบอกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องผมเองดูด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่องผมเองนูบด้วย นี่คือเสียงของ ช่องผมเองนูบ มีแค่เสียงแค่นี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยทำไมของมันอยู่ตามพื้นเต็มเลยอะ
โอ๊ยเล่นอะไรแล้วอะ ครับ
แดนดี้ได้โปรดขายของ เออนั่นไง โซดาป๊อปโซดาป๊อปป๊อปป๊อป
คลิปนี้ใกล้จะถึง15 นาทีแล้ว
คลิปนี้ใกล้ถึง15นาทีแล้วขอตัดไปที่ชั้นที่8ชั้นที่8ไหนดูซิแดนดี้จะขายอะไร เกลือ ขายของแบบนี้อย่าขายเลยของถูกๆอ่ะ
ชั้นที่ 8แล้วชั้นที่8แล้ว
ลูกอมแทนที่จะขาย5บาทขาย35บาท เวรกรรม
ตาลาเลตาลาลา
โอสกาเลโลโอสกาลา อาปูคีกูปาตามูโกโกฟาโกเอเลฟันโตโอเคชั้นที่8นะ1
ชั้นที่8 แล้วครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเครีบเปิด
ไม่มีไฟดับใช่ไหมครับ
ไม่อยากแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายแล้วอะ เราให้ตัวดีปั่น เฮ้ยบล็อกเทน ก็มีทวิตเตอร์กลางๆเหมือนเดิม บัตรเครื่องดีกว่า ชั้นนี้มี ป๊อปปี้กับ กล่องใส่ถังขยะ เหมาะมากสำหรับใส่ถังขยะ
ครับมานี่หน่อย
อะไร อย่าปั่นอย่าทำเลย ไม่ใช่อย่าปั่น เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โดนผีเข้าสิง มีแต่คนใจดีดู
เลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย โดนพี่นกกินเข้าหลัง
ป๊อปปี้ โอ้ยขอร้อง มาเร็ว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 จะเสียนายไปไม่ได้ มาเร็วเดี๋ยวบล็อกเทนเข้าหลัง เดี๋ยวไปที่ชั้นที่10เลยนะ ไม่ตัด โอเคแหละ ชั้นที่9ถัดไปหวังว่าจะไม่มี โอ๊ยติด
ชั้นนี้มี
ไม่ได้ติดแหละ ไม่ได้ติด ตั้งใจติด เครื่องปั่นก็ยังธรรมดาเหมือนเดิม
เครื่องปั่น3เครื่องติด
คือ3เครื่องเลยเหรอ แต่ชั้นที่10อยู่แล้วเนี่ย ยังไม่แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเลย แต่ชั้นที่10ก็ชั้นฮาโลวีนสุดเถื่อน ปั่นกันเร็วมาก ลูอี้ ฉันเกลียดแกลูอี้ ปนเป็นยีราฟอยู่ตรงนี้เป็นร้อย โอ้อีกแล้ว อีลาล่ะ บ้าเกิน อัศวินฉันวิ่งเร็วกว่าแก ลิ้นพัน อีก2เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนล่ะ หรือว่ามีคนปั่นอยู่ เฮ้ย พิมพ์ปั่นอยู่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เครื่องสุดท้ายกับมือสองเครื่อง
เราเห็นเครื่องสุดท้ายแล้ว เราเห็นอีกไม่กี่
ไปปั่นเลย
โห
ของฟักทองของฟักทอง
ของฟักทองเหรอ โอเค ฟักทองไม่ด่าใช่ไหม น่าจะไม่ด่าแหละ เพราะเราช่วยฟาร์มน้ำหมึกเขา
ฟักทองอัศวินอะ
อ๋อ โอเค ฟักทองอัศวิน มันไม่ว่าหรอกมั้ง
มีแต่คนเลือดไม่ปกติชั้นที่10
เฮ้ย มาเร็ว ไอ้ม้าลาย
พับตัดไปเลยชั้นที่10
ตัดไปชั้นที่10เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ไม่ได้ตัดหรอก พูดไปเรื่อย เท่านั้นเอง
ใกล้ถึงเกิน15นาทีแล้วเนี่ยพับตัดเลยใกล้เกิน15 นาทีแล้ว
งั้นขอตัดเลยนะใกล้เกิน15นาที เราก็เข้าสู่ในชั้นที่10 งั้นขอลาคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย
แต่ถ้าอย่าเพิ่งตาย
แต่ว่าเราอย่าเพิ่งตายนะ
บ๊ายบายแล้วก็ตัดคลิปไปเลยแต่อย่าเพิ่งตาย
บ๊ายบาย โอเคนะ
เพราะต้องเล่น
บ๊ายบาย
ถึง